นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เรือฟันเละ คาดเรือทุบสถิติผีฝันรายได้ทะลุ 700 ล้านปอนด์ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มั่นใจว่าจะทำลายกำแพงรายได้ 700 ล้านปอนด์ในซีซั่นนี้ และทำลายสถิติคู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปัจจุบันยูไนเต็ดเป็นเจ้าของสถิติทำรายได้สูงสุดในอังกฤษที่ 627 ล้านปอนด์เมื่อซีซั่นปี 2018 ถึงปี 2019 และเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาทางสโมสรก็เพิ่งออกมาประกาศว่ารายได้ของสโมสรในซีซั่นนี้คาดว่าจะอยู่ที่ระหว่าง 630 ถึง 640 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามทางเรือใบสีฟ้าเองก็ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่า รายได้ในปีนี้จะมีมากกว่า 700 ล้านปอนด์อันเนื่องมาจากความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์คว้า3แชมป์มาได้ รายได้ของทีมเรือใบมาจากการถ่ายทอดสด สื่อ ค่าเข้าชม เงินรางวัล และรายได้เชิงพาณิชย์ที่มีแนวโน้มสูงถึง 300 ล้านปอนด์ ทั้งนี้ยอดขายสินค้าเพิ่มสูงขึ้น 81% ในซีซั่นปี 2022 ถึงปี 2023 ขณะที่ชุดแข่งใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวก็มียอดขายสูงขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้ว 84% นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา ตัวเลข 700 ล้านปอนด์ของทีมเรือใบอาจจะยังต่ำกว่าสถิติปัจจุบันที่บาร์เซโลนาเคยทำไว้ที่ 726 ล้านปอนด์ในปี 2020 ขณะที่เจ้าของสถิติทีมกีฬาที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกคือดักลาสคาวบอยใน NFL สหรัฐอเมริกา ทีมแรกในโลกที่ทำลายกำแพงรายได้ถึงระดับ 1,000 ล้านดอลลาร์ เรียกว่าฤดูกาลนี้นอกจากความสำเร็จที่เราได้มาแล้ว ผลพวงที่ได้ก็คือรายได้ที่มหาศาลมากขึ้น งานนี้ไม่ใช่แค่เทียบเท่าผีแต่รายได้ถึงขั้นแซงหน้าเลยทีเดียว ใช้สมองมากว่า บิ๊กเรือยึดนโยบายเสริมทัพฉลาดหลังปัดดิวดีแคนไรท์ เฟร์ราน โซริโนประธานบริหารแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าสโมสรต้องการยึดมั่นกับนโยบายซื้อขายอย่างชาญฉลาดต่อไป หลังยกเลิกเจรจาคว้าตัวดีแคนไรท์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ด เรือใบสีฟ้าเข้ามาแย่งอาร์เซนอลประมูลไลท์ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนถอนดิวออกไปก่อนที่ปืนใหญ่ยื่นข้อเสนอ100บวก5ล้านปอนด์ที่ใกล้จะปิดดิวได้สำเร็จ โซริโนกล่าวว่าหากคุณมองดูสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์นี้ มันมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงยิ่งมากและมันต้องลงทุน แต่ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว หากคุณมองดูสิ่งที่เราทำในช่วง 5 ปีหลัง ระดับการลงทุนในนักเตะใหม่ของเราเป็นไปด้วยดีมาก เราไม่ได้อยู่ในระดับท็อปของทีมที่จับจ่ายสุทธิเมื่อปีก่อนหรือตลอด 3-5 ปีหลัง เรามีพื้นฐานที่เราทราบดีว่าจะทำอะไรและเราสามารถทำมันได้ด้วยระยะเวลาและความเฉลียวฉลาด เมื่อเราไม่ชอบดีลใดๆเราก็เดินออกมาเราไม่ได้ตื่นตระหนกอะไร เรียกว่างานนี้โซเรโนก็ออกมาบอกว่าการซื้อของเรานอกจากเงินแล้วก็ต้องใช้สมองมากว่านะครับอันไหนที่มันดูเวอร์วังหรือมันเกินไปเรือบอกยังมีอีกเยอะ สปอนเซอร์แขน เรือประกาศ OKX บริษัทคริปโตสปอนเซอร์แขนเสื้อ แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศจับมือ OKX หนึ่งในบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำมาเป็นสปอนเซอร์แขนเสื้อรายใหม่ของสโมสรด้วยสัญญายาวหลายปี การทำสัญญาครั้งนี้ OKX จะปรากฏอยู่บนแขนเสื้อซ้ายของเสื้อแข่งทีมชุดใหญ่ทั้งชายและหญิง และยังไม่ปรากฏตำแหน่งแขนเสื้อซ้ายของชุดซ้อมทีมใหญ่อีกด้วย นอกจากนั้นยังได้สิทธิโฆษณาบนจอสื่อดิจิทัลและสื่อกายภาพของสโมสรอีกต่างหาก OKX เริ่มจับมือกับเรือใบสีฟ้าตั้งแต่เมื่อมกราคมปี 2022 และขยายสัญญาหนแรกเมื่อกรกฎาคมปี 2022 กลายเป็นสปอนเซอร์แขนเสื้อซ้อมของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมา เฟราน โซเรโนประธานบริหารของซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปกล่าวว่าเราภูมิใจอย่างยิ่งที่มี OKX มาปรากฏบนแขนเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้ง OKX และแมนเชสเตอร์ซิตี้คือบริษัทชั้นนำที่ขับเคลื่อนด้วย passion และนวัตกรรม เรียกว่า OKX ก็ผูกสัญญายาวกับเรือออกไปอีกนะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่องแมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน